หลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 7 พฤศจิกายน 2536 ตามแผนการเดินทางที่ทั้งทีมงานของเราและทางฝ่ายลาวได้กำหนดขึ้นนั้น วันนี้คือวันสุดท้ายสำหรับเวลาของการอยู่เก็บข้อมูลที่หลวงพระบาง อ้ายคำตันสัมพันธ์วิไล ผู้จัดการสาขาบริษัทท่องเที่ยวล้านช้าง ผู้ซึ่งมาคอยทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์แนะนำหลวงพระบางในครั้งนี้ บอกกับพวกเราว่า ที่หลวงพระบาง นอกจากมีวัดวาอารามและศิลปะวัฒนธรรมอันเก่าแก่น่าสนใจแล้ว ยังมีบ่อนเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่ง หลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 8 พฤศจิกายน 2536 เช้าวันนี้มันอาจจะเป็นวันที่ต้องจารึกไว้ในบทต้นๆของตำนานแห่งนิยามใหม่สำหรับนักเดินทาง โดยเฉพาะบทที่ว่าด้วยเรื่องราวจากแผ่นดินลาวเหนือ เพราะนับจากหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช 2518 เป็นต้นมา จนเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองเริ่มคลี่คลาย กระนั้นนโยบายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของทางการลาวก็ยังคงเข้มงวดไม่ต้องการให้มีการท่องเที่ยวแบบบุคคล หรือกระทั่งการท่องเที่ยวแบบมีรูปธรรมเป็นอุตสาหกรรม โดยเฉพาะประเภทที่พี่น้องลาวเรียกว่านักดื่มเที่ยวสนุกสนาน แต่ยินดีต้อนรับรูปแบบของการท่องเที่ยวเพื่อชมวัฒนธรรมอันเก่าแก่และธรรมชาติมากกว่า นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่แม้ทีมงานของเราจะได้รับอนุญาตให้สามารถเดินทางเข้าสู่ส่วนลึกในเขตภาคเหนือทั้งหมดของลาวได้ แต่เราก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเส้นทางมากไปกว่าแผ่นแผนที่ 2-3 แผ่น
อย่าวางมือนะ
และถึงเราจะมีพี่น้องลาวร่วมทางด้วยอีก3 คน โดยเฉพาะอ้ายสิงห์มะคม หนุ่มเชียงขวางเชื้อสายลาวพวน ที่แม้เป็นเพียงผู้เดียวที่เคยเดินทางท่องเที่ยวไปตามแขวงต่างๆหลายแขวงในเขตภาคเหนือ จนเรียกได้ว่าค่อนข้างช่ำชอง แต่เขาเองก็สารภาพกับผมว่าเส้นทางสำหรับวันนี้นั้นเขาเองก็ยังไม่เคยผ่านมันมาก่อน เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่มากนักจากหลวงพระบาง นอกจากคำแนะนำจากผู้คนที่ได้ยินว่าคณะของเราจะเดินทางไปตามเส้นทางหมายเลข13เหนือ ซึ่งฟังดูแล้วน่าจะเปรียบเสมือนเป็นคำเตือนมากกว่าว่า ให้เตรียมจอบพลั่วและอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการถากถางขุดเส้นทางไปด้วย และเมื่อทุกอย่างพร้อม การเดินทางก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา 9 นาฬิกาเศษ ทีมงานของเราข้ามลำน้ำขานออกพ้นเขตตัวเมืองหลวงพระบาง ไปตามเส้นทางหมายเลข13เหนือ ที่แม้จะดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง แต่มันเป็นเพียงระยะสั้นๆซึ่งหากจะว่ากันอย่างถึงที่สุดแล้ว มันก็เป็นเพียงทางลูกรังสายหนึ่งที่มีสภาพค่อนข้างดีเท่านั้น เส้นทางส่วนใหญ่ตัดขนานไปกับฝั่งซ้ายของลำน้ำโขงที่มีทิวทัศน์งดงาม จนเราต้องหยุดแวะเพื่อเก็บภาพกันอยู่หลายครั้ง กระทั่งเวลา 10:35 น.เมื่อถึงหมู่บ้านโคกลิ้น ชุมชนริมลำน้ำอูที่อยู่ห่างจากหลวงพระบางเพียงแค่ 35 กิโลเมตร เราก็พบเข้ากับอุปสรรคแรกของการเดินทางกันที่นี่ ลำน้ำอู คือแม่น้ำสำคัญอีกสายหนึ่งของลาวภาคเหนือที่มีต้นธารมาจากแขวงพงสาลี ไหลผ่านแขวงหลวงพระบางและบรรจบลงสู่แม่น้ำโขงที่ปากอู ซึ่งอยู่ใต้ลงไปจากหมู่บ้านโคกลิ้นไม่ไกลนัก และที่หมู่บ้านแห่งนี้คือจุดที่เส้นทางหมายเลข13เหนือตัดผ่านลำน้ำอู โดยที่ผู้ผ่านทางจำเป็นจะต้องอาศัยแพขนานยนต์สำหรับเชื่อมต่อการเดินทาง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าโดยปกติมักไม่ค่อยมีใครผ่านไปบนเส้นทางสายนี้ แพขนานยนต์สภาพเก่าแก่ที่จอดอยู่ริมน้ำแม้ชาวบ้านจะยืนยันอย่างหนักแน่นว่ามันใช้การได้ดี แต่มันก็ถูกนายท้ายทอดทิ้งเมื่อออกไปทำไร่ทำนาเลี้ยงชีพ และบ่อยครั้งที่กว่าจะตามจนพบตัวนายท้ายจากท้องนาก็ต้องกินเวลารอคอยเป็นวันๆ ระหว่างการรอคอยในท้ายแพขนานยนต์ เราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางข้างหน้าเพิ่มเติมจากชาวบ้าน ที่แทบจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รถของคณะพวกเราไม่น่าจะไปได้รอดตลอดเส้นทาง เพราะเป็นที่รู้กันว่าสภาพเส้นทางนับจากฝั่งโน้นของลำน้ำอูไปจนถึงปากบากอันเป็นจุดที่เส้นทางหมายเลข13เหนือตัดไปบรรจบกับเส้นทางหมายเลข1นั้น ในฤดูที่ฝนเพิ่งซาไปจากท้องฟ้าอย่างเวลานี้ แม้แต่รถบรรทุกใหญ่ที่ผลิตจากรัสเซียก็ยังขยาดกับการผ่านทาง และต้องใช้เวลามากกว่า1วันสำหรับผจญกับสภาพทางที่เต็มไปด้วยหล่มตมอันหฤโหด แต่คำเตือนดังกล่าวก็หาได้หยุดการเดินทางของพวกเราไว้ได้ เพราะทันทีที่นายท้ายแพขนานยนต์ถูกตามตัวมาได้จากท้องนา รถทั้ง3คันของเราก็ข้ามน้ำเดินทางต่อยังไม่สนใจชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า และคำเตือนเกี่ยวกับเส้นทางก็เป็นจริงขึ้นทุกขณะ เมื่อยิ่งเดินทางลึกต่อไป สภาพของเส้นทางหมายเลข13เหนือ นับจากข้ามลำน้ำอูไปแล้ว หากมันไม่ได้เต็มไปด้วยร่องหลุมหรือโขดหิน มันก็จะมีสภาพเป็นปลักโคลนตม ที่หล่มบางหล่มลึกท่วมพ้นเข่าขึ้นมาจนเกือบถึงเอว
อย่าหลงพวงมาลัย อย่าหลงพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปเลย
ประมาณบ่ายโมง เราจะมากันได้เพียง 11 กิโลเมตรจากลำน้ำอูหรือราว 46 กิโลเมตรจากหลวงพระบาง และนับเป็นครั้งแรกที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมในด้านที่ค่อนข้างดี กลุ่มคนท่าทางคล้ายผู้สำรวจสร้างทางบอกกับผมว่าเส้นทางข้างหน้าแม้จะค่อนข้างสาหัสแต่รถขับเคลื่อนสี่ล้อของพวกเราที่สามารถเดินทางกันมาจนถึงขณะนี้ได้ คงไม่มีปัญหาอะไรกับการผ่านทางสักเท่าไหร่ เพราะอย่างน้อยก็มีรถของชาวจีนคันหนึ่งเดินทางล่วงหน้าไปก่อนคณะของเราไม่นานนัก และต่อมาอีกราวชั่วโมงเศษ เราก็พบกับรถของชาวจีนชุดดังกล่าวติดหล่มอยู่กลางป่า จากการสอบถามได้ความว่าชาวจีนชุดนี้เป็นนายช่างสร้างทางสาย 13 ใต้ช่วงสวรรณเขตเวียงจันทน์ ซึ่งกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ประเทศจีน และด้วยแผนภูมิข้อมูลบนแผ่นแผนที่ พวกเขาคิดว่าเส้นริ้วรายที่ปรากฏอยู่ในนั้นสามารถจะนำพวกเขาไปได้ถึงปักกิ่ง แต่ความคิดนี้เริ่มกลายเป็นความไม่แน่ใจ หลังจากที่ต้องมาติดหล่มอยู่นานกว่าชั่วโมง
ไปได้ ช้าช้า
ครับถึงแม้เราจะได้เพื่อนร่วมทางที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้น และยังเดินทางอย่างต่อเนื่องไม่หยุดท่ามกลางความวิบากอันสาหัสของเส้นทาง แต่มันก็ยังหาใช่เรื่องง่ายสำหรับการที่จะผ่านมันไป เพราะจนที่สุดเมื่อเวลา1 นาฬิกาของวันใหม่ ท่ามกลางละอองไอของหมอกฝน เราก็มาติดอยู่กับหล่มใหญ่อีกแห่ง และต่างก็เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยล้าสะบักสะบอม จนจำต้องยอมแพ้และสิ้นสุดการเดินทางสำหรับวันนี้กันที่นี่ ด้วยระยะทางที่มากันได้ทั้งสิ้นเพียง 69 กิโลเมตรจากหลวงพระบาง โปรดติดตามบันทึกการเดินทางจากแผ่นดินลาวเหนือจากรายการส่องโลกอินโดจีนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ